มาแล้วครับสวนทุเรียนลุงน้อย คลองน้อยหมู่เจ็ด
อ่ะฝากไว้
เบอร์นี้เลยโอ้โหหอมมากเลยอะ
โอ้
เผื่อไว้กินกับกาแฟ
อืม ขอบคุณค่ะได้ไหมคะ
หอม
อืมก็บอกเลย
หอมสุด
เดี๋ยวพี่เต๋าก็เอาสามลูก
สองครึ่ง
ๆเพียบ
เอาไหม ให้ใครอ่ะ
อืม นี่แบบอ้น
ลูกลูกกำลัง แบบ
กำลังกินอย่างเงี้ย
เอาเท่าไหร่หนูในเขียนให้
อืม ลูกกำลังแบบ
เอาลูกไหน
อืม
สองโลเท่าไหร่สองโลห้าสองโลห้า
ครึ่ง
โอ้ยกำลังเลย
ของพี่ดูไว้ยัง นี่ของใครของพี่ก็ได้ พูดร้อน
แล้วอันนี้ของใคร
อืม เพียบ
ไม่มี ไม่มีแต่
ที่ตัดเพิ่มแน่เลย
อ่าให้ไหมคะ
อันนี้พันธุ์อะไรอะครับ
หมอนทองค่ะพี่
หมอนทองทั้งนั้นเลย
หมอนข้าง
อ๋ออร่อยมาก มันมากเลยอ่ะ
นี่ลูกเนี้ยสวยเนี่ย เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
เท่าไหร่
ส่วนมากขายที่นี่หรือว่าเอาลงไปขายที่อื่นด้วย
ขายขายที่นี่ค่ะมีแม่ค้ามาตัดเองมีแม่ค้ามารับ
ขายที่นี่ เหรอไม่ต้องไปขายที่อื่นเลย
ไม่
เหมาะเลย มีมีทั้งหมดกี่ไร่ครับที่นี่
มีห้าสิบไร่ค่ะ
โอ้
มีฝั่งนู้นด้วย
สองลูกอ่ะเต๋าเต๋า
หมอนทองทั้งนั้นเลย
มีหมอนทองมีชะนีมีก้านยาวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทองค่ะ
เออสามโล สามโลต่อเต๋า
อ๋อ มันมาก
สามโล
ชุดที่แล้วลอง
ต่อ
อร่อยใช่ไหมพี่
อร่อยมากใช่ครับ
ลูกเลย ลูกนี้
มันหวานมัน
มันเปลือกบาง
ใช่ใช่
แล้วก็
แต่มันจะไม่หวานนำนะมันแบบหวาน
คนละสองโล
จะ
หวานมันมันๆอ่ะ
เออ
เอาไปเลยที่เขียนไว้อ่ะ
เออ
แม่นี่
อืม
เนี่ยสามโล
ผมรู้นะ
ฮะ
เอาลูกไหน
เอาลูกนึงเออ
เอาลูกนี้เท่าไหร่คะ สองโลห้า
ลูกค้าช่างเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเอาสี่ลูก
เยี่ยมเลย
สี่ลูกนี้
ครบยัง
เอาหอยอ้นนะมึงเรียกหอยอ้นดิอีกสองลูกนี่พี่เอาไปให้ไอ้เต๋า
เออ
อ้าว
เต็มเลย
สอง
ต้น
ของพี่มาเอาไปแล้วใช่ปะ
เอาไปแล้วอยู่ที่นู่นสองลูก
อ๋อแล้วแล้วสั่งไว้ที่
ก็สั่งไว้เนี่ย
นี่ครับ นี่บริเวณ สวนครับ ลุงน้อยนะฮะ บ้าน โอ้โห มีเพียบเลยนะครับทุเรียน ไปนู้นนี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทองนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทอง
สองลูก ลูกน้องที่ ที่ส่ง
นี่ทยอยตัดนี่หมดประมาณเดือนไหนครับ
น่า
เดือนนี้สิ้นเดือนนี้หมดแล้วค่ะพี่
ผมน่าช่างช่างโลเลยมั้ง
อ้าว สิ้นเดือน
แล้วก็เดี๋ยวมีอีกกรกฎาสิงหาเดือนหน้า
สามโล
อืม
เอามันสุกไหม
ครึ่ง
สามจุดโอ
ไม่คนละไร่ใช่ไหม
สามจุดห้า
คนละแปลง
แปลงเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันมันสุกไม่พร้อมกันนะคะ
สามจุดห้าครึ่งอ่ะ
อ๋อทยอย
เออ
เขาจะรู้ไหมเนี่ยเราคิดว่าสามโล
ใครสนใจก็เบอร์นี้เลยใช่ไหม
เออ
อืม
ใช่อันนี้เบอร์แม่
อ๋อเขียนด้วย
เออ
จอจานไอ้เจ๊ก
ติดต่อมาเลย
ไม่ใช่โจ ซื้อให้ลูกน้องไม่ใช่จอจาน
นี่ฮะ
สองลูกนะสามโลครึ่งอ่ะ
ไอ้เจ๊ก
เชง
ไม่ใช่ลูกละโลครึ่ง
ช่างอยู่นี่ พี่ต่อ
อ่ะ
สามโลครึ่ง
พี่โจ
อันนี้เดี๋ยวคิดเงินรวมกันหรือว่าไง
เดี๋ยวพี่พี่คิดเงินรวมหมดเลยเนี่ย
แล้วก็ให้เขามาเอาอีก
เดี๋ยวพี่เอาเองเนี่ยนี่
เนี่ยเนี่ยเอาไปเลย
เนี่ยไปเลยเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้ดาบอ้นมาเอา
สองลูกนี่ไงทำลูก
สองโลครึ่งไอ้นี่เท่าไหร่นะพี่
สามสามโลครึ่ง
สามโลครึ่ง
สองโลครึ่งหนูกดนะสามจุดห้า
พี่ต่อของผมอยู่ที่บ้านเหรอ
เท่าไหร่นะ สองจุดหกบวก
มันคงไม่อยู่กรุงเทพอะครับ
สองจุดสี่ สอง บวกจุดห้า ห้าอันนี้สาม
อยากได้อีกเหมือนกันนะเนี่ย
จะได้เอาอีกเนี่ยเหลือนะ
สิบสี่โลคูณร้อยแปดสิบ
เหรอ
เดี๋ยวจะเสียใจ
สองพันห้า
เนี่ยบอกให้กระตัดครับ
เหรอ
เนี่ยได้อีก
อืม
เดี๋ยวผมบวก
ค่าน้ำมันได้
เดี๋ยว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 ดูดิ
ได้เกินแล้ววันเนี้ย
หาลูกเล็กๆ
ได้ที่ไหนแล้วต้องทำบัญชีให้เขาเนี่ย
เหรอ
ลูกจะเอาไปขายไม่ได้เลย
เอาทำไมอ่ะ
ไม่พอพี่ทุเรียนมันน้อย
ลูกเล็กๆนี่ไง
เหรอ
ทุเรียนมันน้อย
เอาเอานี่ไปใส่ให้ข้างในให้เขาดิ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาอีก
เอาเลย
อ๋อลงไปแล้วอ๋อลงเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไร
นะ
พันธุ์อะไรเนี่ยพี่
กระดุม
เออเออ
กระดุม
เรียบร้อยแล้วลงไปแล้ว หัวหินหัวหิน
กระดุมทอง
อาจารย์เอามากัดก็ใส่เสื้อยืดไม่ไม่มีกระดุม
เออใช่ ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวให้คอย
พามพาม
เออ
เออไปเอาเอาเม็ดกลับเอาเม็ดกลับ
เอาเม็ดกลับด้วย
อืม
เม็ดกลับมา
ไม่ร่วง
ไม่มีร่วง
ยังไม่มีลูก
อ๋อเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวส่ง
เมื่อเช้าเอาไปลูกแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวส่งให้อ่าโอเค
ไม่พอส่ง
อ่า
โอ้
อือหือ
จะมีเม็ดไหมอะ
เออลองแกะแกะดิ
หอมมากเลยนะข้าวมาซาลานี่ โอ้ย
อ่าเนื้อแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย้
โอ ยคนเอ้ยมึงหัดเก่งๆเลยวันหน้ากูจะออกตลาดเลยเลยผ่านได้โอ้ยพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
โอ้มันเหนียวเหนียวเหนียว
อ๋อ
แค่นั้นพอแล้ว เออพอแล้วเดี๋ยวพอยิบกินเองแล้วถ้าว่าชอบเดี๋ยวก็พาเอง
มาหนะเม็ด
กิน
อืม
เดี๋ยวรู้เรื่องนะ
กินกระดุม
เอาซะ
อ๋อนี่คือกระดุม
กระดุม
โอ้โห
เนื้อเหนียวดีด้วยไง
กินกระดุมจะกินซิป
เนื้อมันเหนียวดิ
เนื้อเหนียวเหนียว
เหรอ
ฮะหอม
มันไม่มีไม้ไม่ไม่ฮะ
หอมมากอะ
ฮะ
กลิ่นหอมมาก
อร่อย ปีนมันก็มีอร่อย
แรงกินแรงนะ
อืม
ไม่กินแรง
เอ้าผมไม่เอามา
ลนต้อง
พี่การ
โหยมันนะ
ฮะ
มันเหมือนกันเลยอะ
อ่า เอาดีๆจะหวาน
มาเลย
จริง
หรือมัน
ทุเรียนพี่การ
เฮ้ยมันเหมือนกันเลยอะ
หวานหรือทุเรียน
ใช้ได้ใช่ไหมใช้ได้ใช่ไหม
จ้ะ
หวานหรือทุเรียน
<laughs> นั่นแหละโอ้ย
มันไม่ใช่หมอนทอง
สับสนแล้ว เฮ้ยพี่ต่อ
ไอ้พวกเออแล้วเดี๋ยวพวกพวกหนูย่ออะไรลูก
เอา แต่กินกินแรง
ผม
เขานะ
กินเหมือนชะนี
ร้อนในผมร้อนในดูหน้าบวมเลย
หลายลูก
อย่างว่า
อืม
อีกยี่สิบลูก
พี่ หน้าผมบวมไหม
พอนะ
ร้อนในเจ็บเหงือก
ฮัลโหลจ้า
ได้เลยค่ะ
จ้า
อืม
เดี๋ยว
ไม่ต้องชิม
โอ้โอ้จ้าจ้า โอ้เขาให้ข้าวไหม
อืม อืม
จ้าจ้า เข้ามาแล้วหนูต้องออกมาได้
กระดุมกินแรง
เขาให้เข้ามา
อร่อย มันเหมือนกันนะ
ได้เห็นบอกที่เราสวนขึ้นมาอยู่
มันไหม อืม
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเลย
เป็นไงพี่ โอ้ย ดูด
เขาไม่เข้าออก
<laughs> เดี๋ยวจะจะ
มันจะเข้าไปเจอไอ้ตัวที่ไม่ให้เข้าไง
หวานมันเย็นกิน
อะไร
อร่อยไหมพี่
อร่อย
อืม
ไก่ไม่เอาอีกเหรอ
ได้เขาให้
มือถึงขนาดมือสั่นเลยนะ
อืม อ่า
พี่ต่อ
ได้ได้เลียเม็ดทิ้ง
อืม
เม็ดทุเรียน
อืม
อืม
อันนี้ใช้อะไรวะ เดี๋ยวไปหาว่าหา
อืม
อืมอร่อยจริงไหม
ที่ว่า
เป็น อะไรนะเป็น ผ้าม่านเออเหมือนผ้าม่านเลย
อืม อืมนะ
ฮะ เฮ้ยมันดอกจำปีเลย
อืม ช่อมันสวย
เออ
ดอกไม้นี่มันดอกไม้ปลอมนะ
ใช่ เออ
วัน
ทำไมสวยจัง
ต้องจริงคือไม่ใช่ของปลอม
อืมเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยนะ อะไรนะ บ้านอะ เออนี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ไอ้ขอลูกหนึ่ง
<laughs> โอ้ฝั่งซ้ายนี่กำลังโตเลยนะ ทุเรียนเนี่ย
ทำขึ้นแล้วมันก็ทำง่ายนะ
เออ
ทำง่ายออกลูกง่าย
อ๋อนี่ สลับกับสลับกับอินทผลัมด้วย เห็นต้นอินทผลัมด้วย
นี่ไปจะไปถ่ายบ้านนางเอกว่ามันมี
เนี่ยครับ
ที่ว่าอะไร
สวนทุเรียนลุงน้อยนี่เลย ป้ายเบันเริ่มเลยนะครับ
ตารางให้ดูว่า